สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะที่ช่องโรเซ่สล็อตค่ะแล้ววันนี้โรเซ่มากับกัปตันบาวตี้นะคะพลาดเกมนี้ไปได้ไงทุกคนจริงๆตอนแรกอีกเกมหนึ่งแต่ว่าบังเอิญน้องเขาอยู่ข้างกันพอดีก็เลยแบบว่าเอ้าไม่เคยก็จัดซะหน่อยนะคะมาเลยนะคะเริ่ม bet ที่ 10 บาทนะคะวันนี้มีทุนมา500นะทุกคนนะ อยากลองเหมือนกันว่า500เนี่ยไปหยุดตรงไหนแตกเท่าไหร่เอ่ย เอาดิยังไง โอ้โห ขวดเหล้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้องคือขวดเหล้าหรือเปล่า202 บาทเปิดมาสวยมากเอาดิเอาดิเอาดิ โอเคนะ เปิดมาขนาดนี้ คิวมาดิมาดิเอ้ยมาอีกแล้วขวดเหล้ามาบ่อยมากเอาดิเอาดิ โอ้ย ยังสวย โอ้โหเคียวเกี่ยวข้าว <laughs> โอ้โห เข้ารอบนี้อีก256 บาททุกคนจริงๆมันคือขอใช่ป่ะตะขอ เคียวเกี่ยวข้าวเฉยโอ้โหกัปตันมาแล้วแม่3ท่านเรียบร้อย เอมาเอมา ขอแตกปังปังปงปงสักที ยังไงจ๊ะ โอ้โหทะยานหลักพันเรียบร้อยนะ โอ้โหรอบนี้ก้อนโตๆเลย323 บาท ขออนุญาตปรับ bet เลยนะทุกคนนะ up เวลไปเลยนะคะเป็น bet 50นะคะทุกคน50 บาทไปเลย50หมุน ขอสวยๆสักทีได้เปล่า เอาดิเอาดิยังไงโอ้โหกัปตันโลมา 13,000 หรอ โอ้ยโหดเกิน เรียบร้อย 13,857 บาทนั่นไงเราเซว่าเราไงโหดเกิน super mega เลยป้ารอบนี้โห เอายังไงเนี่ยอย่าบอกว่า free game เข้านะ จอดเรียบร้อยโอ้โห เอาดิเอาดิ แตกต่อไหลต่อโคตรโหดอะเอาดิ นั่นไง เจอกัปตันเลยไหมจ้า10หมุนเอามา ขอสวยๆสักที ยังไงเอ่ยโอ้โห สวยมาก460รอบนี้โอ้112 บาท โอ้โอ้โอ้ ดูดีแตกหมื่นอีกหรือเปล่าแอบหวังอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เมื่อกี้คือกัปตันเข้าแบบเยอะมากโอ้โหทุกคนแทบครึ่งกระดานได้อะถึงว่าแตกโหดเกิน โอ้ยยังไงเนี่ย โอ้โหโอ้โห ของจริงเกินอ่ะยังไงอีกหมุนสุดท้ายทุกคนหมุนสุดท้าย 1,300หรอรอบนี้อ่ะ มีหนักกว่านี้เปล่า967 บาท ขออนุญาต โอ้กำลังจะบอกว่าขออนุญาตปรับเบ็ดนะคะขวดเหล้าเข้าเรียบร้อย สวยมากโอ้จังหวะคิวอย่างปัง เอาดิเอาดิ โอ้โห1,342 บาท ขออนุญาตปรับหน่อยละกันเนาะ80 บาท เป็นคนใจโลเลลังเลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> 80ที่10หมุน นับถอยหลังเลย เอาไม่80มันเงียบจังวะ หรือน้องจะมาเป็นก้อนโตๆหรือว่าน้องจะเข้า free game แต่ตอนนี้แตก A 20 บาท <laughs> คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะเรียบร้อย 22,000 เห็นปะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะคะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะโอ้โห เมื่อกี้ทุกคนได้ยินปะ โรเซ่กำลังบ่นว่า ทำไมมันไม่เข้าเลย bet 80โคตรเงียบ โอ้ยเห็นว่าแล้วก็เริ่มเงียบอีกละอะเปลี่ยนเป็น bet 100แล้วกัน โอ้ยbet 100 10หมุน จัดไปเลย10ที100 บาท โอ้โห เรียกได้ว่าบ่นปุ๊บเข้าปั๊บทันที ยังไงคะอู้เข็มทิศยังไม่มานะโรเซ่แบบเล็งไว้หลายรอบละไม่เข้าสักที อุ้ย free game จะเข้าอีกไหมจ้าลุ้น อยู่นะเรียบร้อย โอ้โห เข้าจนได้เอาดิ10หมุน เข้าจนได้ครับมาครับรอบนี้ดูดิ10หมุนเนี่ยได้เท่าไหร่รอบเมื่อกี้ได้แบบ1,000 กว่าหรือ900นะ ได้น้อยเกิน โอ้โหจะแตกนอกทีละหมื่นสองหมื่นเอาดิ โอ้ยขวดเหล้ามาที450เลยเหรอ โหดมากเอาดีมาอีกแล้ว15,000นั่นไงโอ้โหเจอ free game รอบนี้โคตรโหดอ่ะ เอาดิตึงๆเลยอ่ะ1,500อีกแล้ว โอ้โห ไหลโคตรมัน free game รอบนี้ โอ้โห 26,160 บาท ไปกันต่อเลยอีก6หมุนนะ ขอสวยๆเลยได้เปล่า โอ้ย ยัง โอ้โห20,000เอ้ย20,000ว่าไง2,085 บาทโอ้โห อีก5หมุนเนี่ยดูดิ เข้าอีกเป็นหมื่นหรือเปล่า ฉันก็หวังอยู่นะเธอ โอ้ย ยังไงเนี่ย จอดไม่จอดล่ะครับ โอ้อีกหมุนสุดท้ายจะจอดที่ 30,000 หนอ ไม่ไปต่อจริงดิ โอ้โหไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าแม่แม่ แม่แม่ โอ้ย 30,914 บาท 30,914 โอ้โห โคตรปังเอาดิอ่ะลุ้นให้หมด5หมุนเนี้ยแหละ โอ้โห ทุนร้อยมันโหดจริง เจ๋งจริงแบบ bet เท่าไหร่วันนี้คือโคตรดีอะแต่เกือบทุกอันเลยแต่ทุน8แต่ว่า bet 80นี่แอบเงียบนะคะแต่ว่ามาก้อนโตอยู่เหมือนกัน แต่ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเงียบนานเกิน โอ้โหแต่กินทีหวานเจี๊ยบอะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปโอ้โหเข็มทิศมาแล้วเรียบร้อย 25,000หรอเมื่อกี้ โรเซ่บ่นอยู่เลยว่าทำไมไม่เข้าสักทีมาจนได้นะมาจนได้เรียบร้อยกับตันเข้าเข็มทิศเข้า โอ้โหตะขอเข้าเรียบร้อย 25,880 บาทอ่ะลุ้นต่ออีก3หมุนนี้สวยๆเลยแล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้โรเซ่ทำคลิปดีๆแบบนี้เอามาอีกเรื่อยๆเลยนะส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีจากทางช่องโรเซ่สล็อตก็กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันค่ะเวลาโรเซ่อัพคลิปเนี่ยน้องเขาจะได้แจ้งเตือนตลอดเลยแล้วก็ใครที่อยากเล่นตามโรเซ่นะคะลิงก์โรเซ่ปักหมุดเรียบร้อยนะคะเป็นคอมเมนต์แรกเลยนะคะไปเล่นตามกันได้รับรองว่าลิงก์เนี้ยแอบกระซิบนิดนึงแจกโหดแจกเป๊ะแจกปังมากใครอยากไปเล่นตามนะคะก็ขอให้บวกกับบ้านเฮงปังกันอย่างทั่วหน้าเลยนะจ๊ะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าโรเซ่จะมาเล่นเกมอะไรเนี่ยติดตามกันด้วยละกันวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ